จะโค้งสุดท้ายแล้ว
หยิบมานะ
สิบ
<laughs>
เน็ตอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยป้อมมุมเนี่ย มาพ่อมีงานนะ
คนช่วยกันนะครับทุกคนรีบลุยรีบลุย
คุณไม่กลัวไหมนะเอ้าลืมไปรถไอ้นุ่นนี่ว่า
ตอนนี้จะห้าร้อยฮอตแล้วอย่ารอคนกดยืนยันมาเด้อ
แล้วถ้าคนที่บ้านเจอหนึ่ง คนรถมันอ่ะ เรามันชอบมาไว้ในรถ
เป็นคนอีสาน ติดลิเกเฉย
มีโกงมีเก๊ะเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้อะเพราะต้องหลบอ่ะ มันอยู่บ้านเขาเขาซอยนี่เลยต้องดินดำ
ทุกคนครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าปีใหม่อ่ะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะแล้วทุกคนอ่ะอย่าลืมดูแลตัวเอง
เขาเจอกันตอนที่ จับดิ หน้าผมยา
นะครับดูแลสุขภาพและที่สำคัญดูแลผิวด้วยนะครับเพราะว่า
พอโดน
ผิวเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ตั้งเป็นหมื่นอ่ะ
เราจะใช้อะไรเราก็ดูดีๆ
อ่า
ขอแค่มั่นใจอ่ะ
อ่านใครไม่ทันขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยทีทุกคน
ขออภัยที
ตอนนี้
ไม่ไม่
ขอให้ทุกคนช่วยกันกดนะครับคนละหนึ่งบ้านนะครับ
คนคนคนเอา
ขอให้ทุกคนช่วยกันกดอยู่ตอนนี้น่ะน่ะ
คนเอาคนจะโดน
เนาะ
ได้แล้วไม่เจอมันเอา
ขอร้องละ
เนี่ยของนั้นกูครบทุกอย่าง
ถือว่าขอร้องกันเลยล่ะ
กลัวโดนจับ กลัวโดนจับ
ขอร้องแล้วนะ
วันนี้ไข้ขึ้นเรียบร้อยครับบ้านพี่หนาวมาก
บ้านที่ไหนหนาวครับวันนี้ตอนนี้ร้อนนะ
โอ้ ใช่ตอนนี้น่าจะร้อนอยู่ตอนนี้พวกทางหนูน่าจะร้อนอยู่
ได้มันต้องยอมเสีย
รักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยเด้อพี่ๆครับ
ใช่ take care นะทุกคน
เยอะ ก็เสียเยอะซื้อปืนได้เลยอ่ะ
อาจจะบอก ไม่ได้บอกแบบ
ไม่มีทะเบียนด้วย
เป็นรายบุคคลแต่เราก็ใช้ตรงนี้บอกพี่ๆนะคะว่า
มันผิดมือนี่โดนหนักเลยนะเป็นแสน
เราเป็นห่วง
มันไม่ยอมอ่ะ
เหมือนกับพี่ๆเป็นห่วงเรานี่แหละ
มันผิดกฎหมาย คนมีได้อยู่ที่บ้าน
ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ
เนี่ยมีเลย
ก็
พ่อปีน่ะเอาปืนให้พ่อไปพกไปอ่ะปืนผู้ใหญ่บ้าน
ผิวเป็นเรื่องสำคัญนะทุกคน่
ใช
นะ
อีกสองวันจะหนาวมากเขาบอกนะ
เมียได้หกหมื่น เอาปืนกลับมา
จริงเหรอ
ห้าร้อยฮอตนะคะตอนนี้ห้าร้อยฮอตเดินทางมา
ได้คืนแต่ว่ามันไม่ถูกจับหรอกเขายึดปืนไป
เร็วนะเร็วนะขอสักห้าร้อยบ้านนะตอนนี้
เขาปล่อยคุณแต่ว่าเขายึดปืนคุณ
ตอนนี้ขอสัก
เพราะคุณไม่ได้ไปทำอะไร
ห้าร้อยบ้านนะจ๊ะ
มีไหมมันมีไหมเมียยิง
ขอสักห้าร้อยบ้าน
ทุกคนครับช่วยกันดันนะขอสักห้าร้อยบ้านนะวันนี้นะ
ใช่ห้าร้อยบ้าน
ไม่ทำไมคน ไม่มานั่งเก้าอี้วะห้าสิบบาทเอง
ขอแบบยืนยันสักห้าร้อยบ้านนี่เราสบายใจแล้วจะเกินก็ได้จ้า แต่ตอนนี้เอาให้ถึงห้าร้อยบ้านก่อนนะจ๊ะ
ห้าร้อยบ้านนะทุกคนนะ
เป็นแรง support พี่ๆอาจจะได้เห็นพวกหนูแบบ เอออยู่ในเซเว่นกับเขาบ้าง
จริงทุกคนถ้าวันนี้ทุกคน support ดีนะพวกเราก็อาจจะได้โลดแล่น
เก่งมาก โอเค
เราอาจจะได้โลดแล่นในเซเว่นอีเลเว่นนะทุกคน
อาเธอร์เก่งไหม โอเค
อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับรักแล้วก็
ลองเปิดใจลองเปิดใจ
เอ็นดู support พวกเรา
ช่วงไปเชียงใหม่จะหนาวมาก ดีเลย ดีเลยพี่ๆน้องๆต้องยิ่งดูแลตัวเองให้มากเพราะพักผ่อนน้อยโอเคครับขอบคุณนะครับ
พวกเราอะครับก็จะมีงานหรือว่า มีโอกาสดีๆนะครับ ก็อยู่ที่แฟนคลับ เอฟ ซีบ้าน่
ใช
บ้านเรานะครับว่า จะ support พวกเราไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ เราก็อยากถึงฝั่งฝันนะทุกคนนะสักครั้งหนึ่งได้เป็นแบบ
ในชีวิต
ใช่ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราแบบท้าทายชีวิตเรามากๆว่าในเซเว่นก็มีรูปเราอะไรอย่างนี้ เคยเห็นแต่รูปคนอื่นนะแล้ววันนี้แบบโอกาสมันอยู่ตรงหน้าครับ
สานฝันให้ สานฝันให้พวกหนูนะ พี่
เราต้องทำให้แบรนด์พันนารานะครับ ไปต่อกันได้เรื่อยๆนะครับ
ๆ ใช่ เพราะว่าแบรนด์เขาดี แบรนด์เขาดีเลยแหละ
ถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่นานเป็นสิบปีนะครับ
ใช่ถ้าสุโขทัยก็ร้อน อ่ะเริ่มเมื่อยเหรอคะ เมื่อยไหม อ่า
ต้องรักลูกสาวกำนันขอสักห้าร้อยบ้านนะทุกคนวันนี้
ใช่
ทุกคนช่วยกันนะ ตอนนี้ได้กี่บ้านแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ
จะดันให้ถึงห้าร้อย
จะสามร้อยแล้ว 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 ยังรักลูกสาว อาเจอร์
ทุกคนช่วยกันกดนะครับ
ช่วยกันกดนะคะ
เนี่ยห้าพันคนนะหนูขอคนละหนึ่งบ้านนะครับ
คนละหนึ่งบ้านเนี่ย เนี่ยตอนนี้ดันตะกร้า อันที่ปักหมุดเนี่ย ให้ถึงเก้าเก้าเก้าก่อนนะ โอเค
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยมาดันหนึ่งหลอด
ใช่
เนี่ยวันนี้ผมทากันแดดพานารานะครับก่อนขึ้นโชว์ลิเก หน้าดีมากเลยแบบไม่เหนอะหนาเลยอ่ะ อยากทุกคนลองใช้นะทุกคนเนี่ยผมใช้ให้เห็นเลยนะครับว่า ผมใช้จริง หลานผมก็ใช้นะน้องมอส
เออมอสติดเลยนะ อ่ะเธอจะไปหาพ่อแล้วนุกส่งหลานหน่อย
แม่พ่อเหร ไม่ไป
อ๋อไม่ไป <laughs> หลงรักลูกสาว ทุกคนอีกสองร้อยสู้ๆ โอเคเอาให้ถึงห้าร้อยบ้าน เอาให้ถึงห้าร้อยบ้านนะทุกคนวันนี้ โอ้ ร้อน เป็นระเบียบมาก
จริงไหมนะ
จริง เครื่องสำอางสำอาง
ประชด
ไม่เคยประชด เคยแต่ปลาช่อน
ทุกคนใครอยากให้พวกเราถึงฝั่งฝันนะครับวันนี้ผมขอคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท จบเลย
ใช่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ช่วยกัน เราจะถึงฝั่งฝันไหมอยู่ที่ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ
อยู่ที่ที่ เอฟ ซี
ขอแค่ทุกคนร่วมกัน support พวกเรานะครับ
แม่ใช้อยู่ค่ะ อีกหลอดยังไม่ได้ใช้เลย ตุนได้นะครับแม่ ตุนได้นะ เพราะว่า พอนารานี้มาเดือนละครั้ง คนถามหาเลยนะ จริงๆ คนถามหาเลย เพราะว่า อ่าจะหกร้อยฮอตแล้วจะฮอตแล้วฮอตแล้ว
ดันตะกร้าหนึ่งเลย แบรนด์สนับสนุนเมนเราเราก็สนับสนุนแบรนด์ละกันโอ้น่ารักมากเหลือ สองร้อยแปดสิบครับทุกคนหุ้ย นุ่น
ตะกร้าตะกร้าหนึ่งเหรอ นี่เหรอ
ใช่ เขาบอกว่าเหลือสองร้อยแปดสิบ
เอานะ
สั่งแล้วสองครั้งแล้วใช้จริงๆขอบคุณครับทุกคนช่วยกัน
โอ้ขอบคุณค่ะ
support นะ
ขอบคุณค่ะ
ลุยเลยทุกคนช่วยกันกดนะ อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว
ว้าว แม่สั่งไปหนึ่งหลอดลองใช้ค่ะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะลองเปิดใจดูเด้อลองเปิดใจดูครับสำหรับ พันนาราเพราะว่า แบรนด์นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับเรื่องนี้เขาอยู่คู่มาแบบนานแล้วนะครับ สิบปีแล้ว
แต่ทุกคนจะไม่เสียใจ ทุกคนจะไม่ผิดหวัง ที่ทุกคนใช้พานารานะครับ
ใช่ฮะ ทำอะไรนะจ๊ะน้องโดม โอ้ย
ครับกดยืนยันด้วยนะครับทุกคน
ขอบคุณครับกดยืนยันให้ด้วยเด้อตอนนี้น่าจะเป็นช่วงสองทุ่มที่ที่เขา อ่าเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
โอ้ยทุกคนห้านาทีสุดท้าย
เหลือเวลาไม่มากแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว
ทุกคนห้านาทีสุดท้ายอ่ะทุกคนกดเลย
ปิดห้าร้อยบ้านให้หน่อยนะครับ
ปิดห้าร้อยบ้านให้หน่อยนะ ปิดห้าร้อยปิดห้าร้อยให้หน่อย
ปิดห้าร้อยบ้านให้หน่อยเด้ออีก อีกห้านาทีสุดท้าย ปิดห้าร้อยบ้านให้หน่อยครับ ปิดห้าร้อยบ้านให้น้องที ขออภัยที ดีใจอ่ะสองหลอดได้ห้าร้อยยี่สิบเก้าโอ้ แสดงว่า พี่ได้แบบ พี่ได้โค้ดส่วนลดแบบกระหน่ำมากๆเลย
ไปยัง ไม่ไปด้วย
ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้นะครับจะขอทดสอบ check sound วงปี่พาทย์ก่อนนะครับแล้วจะได้เริ่ม
นั่งเลยครับ
ไปไหน
โหมโรงกันเลย
รีบซื้ออะไรกินก่อนนะ กินอะไรโกโก้ โอเคชิคกับปาตาชิเกตเดียวกินได้ปะ
นู่นนะ
แค่นี้โก
กินแล้วชิคอะ
เชียนี่ก็บอก
พี่แจ็ค ทุกคนที่ได้ยินคือเสียงพี่แจ็คนำชัยนะ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอเช็คเสียงไมค์ระนาดก่อนนะครับ เช็คชูชูเช็ค จับจองสำรองที่นั่งได้เลยครับท่านที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ภายในได้เลยครับ
สวยยัง สวยยัง โอเค
รับรองว่าค่ำคืนนี้ทีมงานแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารม
ขออภัยทีทุกคนรีบกดเลยนะทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะทุกคน
ี และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับ
จะหมดเวลาแล้วอีกห้านาทีสุดท้าย
เยอะเลย
อืม อีกห้านาทีสุดท้ายนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มอนิเตอร์หน้าระนาดเร่งขึ้นหน่อยครับ
จะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เร็ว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 อุ้ยเร็ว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 ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อยเร็ว มา ปิดให้หน่อยครับปิดให้หน่อย อีกห้าสิบบ้าน อีกห้าสิบบ้านครับ
เอามอนิเตอร์หน้าระนาดขึ้นหน่อยครับ
อีกเท่าไหร่นะ
เอาอีกห้าสิบบ้านเพราะเวลาน้อย
อีกห้าสิบบ้านนะครับโอ้ยทุกคนง่ายแล้วทีนี้
สั่งสองหลอดคุ้มใช่ครับแต่หนูจะปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆ
ท้องเลยครับท้อง
มาเที่ยวค่ะ
โอเคครับ ทุ้มครับทุ้ม มอนิเตอร์หน้าเวรนาดเร่งเลยครับ
ไอเธอนั่งมองแต่งหน้าเนี่ย เร็ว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 อีกห้าสิบอีกห้าสิบ
เปิงครับเปิง
ชุดอะไรนะ
ชาวเขา
ชาวเขา
ชุดกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ไม่ได้เอามา
นุ่นน่ะ นุ่นไม่มี
ทำไมเขาเล่นยัง
ซ้ายเลยครับซ้าย
มูเซอร์เหรอ ที่มีนะนุ่นไม่มี
อีกนิดนึง
จะเล่นมูเซอร์เหรอ
เอ้ยเราก็ไม่มีนี่ เอ้ยเติ้ลเติ้ล พี่ไม่มี
จะเล่นมูเซอร์เหรอ หรือว่าใส่ลำ
กองแขกเลยครับ
มูเซอร์
อีกนิดนึงครับขึ้นนี้
ช่วยกันกดนะคะมาเดี๋ยวจะเหลือเวลาอีกน้อยเนาะเหลือเวลาน้อยแล้วตอนนี้
โอเค
โอเค
โอเคโอเคครับ ตะโพนมอนนะครับ ตัวเมียครับขึ้นหน่อยครับขึ้นหน่อย ขึ้นอีกครับยังไม่ดังเลยครับ กองแขก หล่น กองแขกตัวเมียนะครับ
ชุดอะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุก คนที่กด F นะครับ
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เวลาหมดแล้ว เวลาหมดแล้วว่าทุกคน ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support เราวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณมาก
ขึ้นหน่อยครับ
ๆนะคะ
ขึ้นหน่อย
ขอบคุณที่ support เรา ขอบคุณที่ เอ่อเข้ามาพูดคุยนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้อะไรให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันหน้าเวทีนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ขึ้นมาไหมครับ
bye bye นะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
โอเค สุดท้ายสี่ครับ
และอย่าลืมเรานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับแบรนด์พานาราด้วยนะครับขอบคุณของขวัญปีใหม่ด้วยนะครับ
ลำโพงมาใหม่
bye bye นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแบรนด์พานาราด้วยครับ
ถ้าเราขอมา